เคยสงสัยไหมคะ ว่าทำไมรัฐบาลเนี่ยพิมพ์เงินเพิ่มได้ แต่เรากลับทำงานหนักขึ้น แนวคิดนี้นะคะ มาจากเบื้องหลังของแนวคิดของคุณจอห์นเมนาร์ดเคนค่ะ วันนี้นะคะแหวนจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปรู้จักกับแนวคิดเรื่องของเศรษฐศาสตร์ค่ะ ซึ่งรัฐบาลทั่วโลกได้ใช้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะคะ แนวคิดนี้นะคะมาจากบุคคลที่มีชื่อว่าจอห์นเมนาร์ดเคนค่ะสำหรับแนวคิดเศรษฐกิจนี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องของการที่ให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามาแทรกแซงค่ะ ในเรื่องของเศรษฐกิจเพื่อที่ว่าในช่วงเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยจะได้มีรัฐบาลเนี่ยคอยพยุงนะคะ เราจะมาดูกันนะคะว่าพอเกิดแนวคิดนี้จนกระทั่งมาถึงปัจจุบันนะคะ เราควรจะต้องปรับตัวอย่างไรเพื่อให้เท่าทันกับสถานการณ์ของโลกนะคะ รวมถึงจะทำให้การเงินของเราเนี่ยมีการวางแผนที่มั่นคงและก็มั่งคั่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคุณจอห์นเมนาร์ดเคนก่อนนะคะ คุณจอห์นเมนาร์ดเคนนะคะ เขาเป็นนักเศรษฐศาสตร์ชาวอังกฤษค่ะ ซึ่งเกิดในปี 1883 และเสียชีวิตในปี 1946 ค่ะ แนวคิดเศรษฐกิจของเขานะคะ ก็คือเรื่องของการที่ให้รัฐบาลเนี่ยเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในเรื่องของเศรษฐกิจนะคะ และหนังสือของเขาที่เขียนในเรื่องนี้นะคะ ก็คือหนังสือเล่มที่มีชื่อว่า The General Theory of Employment, Interest and Money ค่ะ ซึ่งในแนวคิดของหนังสือนี้นะคะนำมาสู่เศรษฐกิจที่เรียกว่า Keynesian Economics ซึ่งมีอิทธิพลต่อการบริหารเศรษฐกิจของรัฐบาลทั่วโลกนั่นเองค่ะ ระบบเศรษฐกิจนะคะ ได้รับอิทธิพลมาจากคุณเคนอย่างไรบ้างนะคะ ก็คือในเรื่องของเมื่อเวลาที่เศรษฐกิจตกต่ำค่ะ รัฐบาลเนี่ยจะต้องมีส่วนร่วมในการเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจ และมีมาตรการเข้ามากระตุ้นเศรษฐกิจ เพื่อให้ภาวะซบเซานั้นนะคะ ฟื้นฟูขึ้นอย่างรวดเร็วมากขึ้นนะคะ อย่างโครงการที่รัฐบาลเข้ามาช่วยในเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจนี้นะคะ ก็อย่างเช่น โครงการแจกเงิน หรือว่าเป็นโครงการลดดอกเบี้ยค่ะ เพื่อกระตุ้นการซื้อขายจับจ่ายใช้สอยเนาะ และนอกจากนี้นะคะ ก็จะมีเรื่องของการใช้จ่ายภาครัฐนะคะ ในเรื่องของการแบบสร้างโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศค่ะ อย่างตัวอย่างที่เกิดขึ้นในประเทศไทยที่ผ่านมานะคะ ก็คือในช่วงวิกฤตโควิด-19 ก็จะมีเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยเข้ามาที่รัฐบาลทำให้เรานั่นเองค่ะสำหรับข้อดีของทฤษฎี Keynesian นะคะ ก็คือจะเป็นเรื่องของการที่เมื่อมีภาวะเศรษฐกิจตกต่ำแล้วเนี่ย เมื่อรัฐบาลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง จะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยสามารถฟื้นตัวได้เร็วค่ะ เพราะว่ารัฐบาลนะคะจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ อย่างเช่นการจ้างงาน รวมถึงเรื่องของโครงการต่างๆ ที่ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ อย่างเช่นการแจกเงินให้ประชาชนไปจับจ่ายใช้สอยนะคะ และนอกจากนี้นะคะ การทำวิธีนี้จะช่วยให้ลดภาวะการถดถอยของเศรษฐกิจค่ะ และทำให้เศรษฐกิจเนี่ยฟื้นฟูได้เร็วขึ้นนั่นเองค่ะ อย่างเช่นในช่วงโควิด-19 ของประเทศไทยนะคะ เมื่อรัฐบาลเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือ จึงทำให้เศรษฐกิจของเรานะคะฟื้นฟูได้เร็วมากขึ้นค่ะ นอกจากข้อดีแล้วนะคะ ข้อเสียของระบบ Keynesian ก็มีเช่นเดียวกันค่ะ เมื่อรัฐบาลเข้ามานะคะ และกระตุ้นเศรษฐกิจมากขึ้น โดยการพิมพ์เงินเข้ามาในระบบมากขึ้น ก็จะทำให้เกิดภาวะเงินเฟ้อได้ค่ะ ซึ่งการที่รัฐบาลเพิ่มเงินเข้ามาให้เราเนี่ย นอกจากที่จะเพิ่มเงินให้เราแล้วนะคะ ก็ยังไปเพิ่มหนี้สาธารณะด้วยค่ะ รวมถึงการที่พิมพ์เงินมากเนี่ย ค่าเงินของเราก็จะอ่อนตัวลง ซึ่งก็จะทำให้ของแพงขึ้น และก็เงินเนี่ยมีมูลค่าที่เสื่อมค่าลงค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจมากเกินไป อาจจะทำให้เกิดภาวะฟองสบู่แตกได้ค่ะ อย่างประเทศไทยนะคะ ก็คือเคยมีเหตุการณ์เหล่านั้นเนี่ยเกิดขึ้นมาแล้ว เมื่อหลายสิบปีที่แล้วค่ะ ตัวอย่างของประเทศที่มีหนี้สาธารณะมากนะคะ อย่างเช่นญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกานะคะ เขาก็จะต้องคอยพิมพ์เงินค่ะ เพื่อมาชำระหนี้นั่นเองค่ะ และเมื่อเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นกับเราแล้วนะปัจจุบันนะคะ เราเองที่เป็นประชาชนเนี่ยควรจะต้องรู้เท่าทันเรื่องของเรื่องราวเหล่านี้ และปรับตัวใช้กับเรื่องของการเงินของตัวเองค่ะ เรื่องแรกที่เราจะต้องรู้เลยก็คือเรื่องของเงินเฟ้อค่ะ เงินเฟ้อเนี่ยมีความน่ากลัวมากกว่าที่เพื่อนๆคิดนะคะ ถ้าสำหรับใครที่คำนวณเงินเฟ้อเป็นจะเข้าใจอยู่แล้วแหละ ว่าเราควรจะต้องนำเงินไปวางที่ไหนบ้าง ไม่ควรเก็บเงินสดมากเกินไป ควรจะมีพอใช้จ่ายแค่กรณีเงินสำรองฉุกเฉินนะคะ และนอกนั้นก็คือเราควรจะต้องกระจายการลงทุนค่ะ กระจายการลงทุนในที่นี้นะคะ ก็ควรจะกระจายให้เหมาะสมกับตัวเองค่ะ ควรจะแบ่งเงินของเราเนี่ยไปไว้กับสินทรัพย์ที่ไม่ได้เสื่อมค่านะคะ อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ ทองคำหรือว่าบิตคอยน์นะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะซื้อหุ้นหรือว่ากองทุนรวมเพื่อเป็นการเพิ่มพูนอัตราดอกเบี้ยให้ตัวเองนะคะ ก็จะเป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันค่ะ แต่เราอาจจะต้องศึกษาเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะ และนอกจากนี้นะคะ เราควรจะต้องติดตามนโยบายของรัฐบาลอย่างสม่ำเสมอค่ะ เผื่อว่าสมมติว่าถ้าเกิดว่ารัฐบาลมีนโยบายอะไรดีๆออกมาเนี่ย เราจะได้สามารถซื้อสินค้าหรือว่าบริการเนี่ยให้มันได้ความคุ้มค่ากับเรามากที่สุดค่ะ และนอกจากนี้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งสำคัญมากๆเลย ก็คือเราไม่ควรมีรายได้แค่ทางเดียวค่ะ เพราะว่าเมื่อใดก็ตามแต่ที่เกิดภาวะเศรษฐกิจนะคะ เราไม่รู้หรอกว่าอาชีพที่เรามีอยู่นั้นจะถูกผลกระทบมากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดณวันนี้นะคะ เรายังคงเป็นคนที่ทำงาน เราควรจะมองหาโอกาสในเรื่องของการเพิ่มรายได้ของเรา ในเรื่องของอาชีพที่ 2 ที่ 3 นะคะ ซึ่งแหวนอะเคยพูดเรื่องราวเหล่านี้ไปแล้วเมื่อคลิปก่อนๆ ใครยังไม่ได้ฟังก็กลับไปฟังกันได้นะคะ แหวนจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ สมมุติว่าถ้าวันนี้เราทุกคนมีเงินอยู่ 1 ล้านบาท ถ้าเราไม่ลงทุนเลย วางเงินไว้เฉยๆ ในอีก 10 ปีข้างหน้านะคะ มูลค่าเงินของเราเนี่ยจะเสื่อมค่าลง เหลือแค่ประมาณ 700,000 บาทเท่านั้นค่ะ ระบบเศรษฐกิจปัจจุบันนะคะ ได้รับอิทธิพลอย่างมากมาจากคุณจอห์นเมนาร์ดเคนนะคะ ซึ่งถ้าเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจแล้ว เราสามารถที่จะนำมาปรับใช้กับตัวเองที่จะวางแผนอย่างไรในอนาคตให้เราเนี่ยสามารถอยู่รอดได้ในทุกๆภาวะเศรษฐกิจค่ะ แม้จะเกิดวิกฤตกี่ครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆได้วางแผนแล้ว รับรองเลยค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะสามารถฝ่าฟันวิกฤตเศรษฐกิจเหล่านั้นไปได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ